สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมมิสเตอร์ตี๊นะครับ คืนนี้ผมก็จะมานอนในป่านี้เช่นเคยนะครับ วันนั้นผมก็ได้มาที่นู่นนะครับ ผมก็นอนอยู่ฝั่งนู้นนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมานอนอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็จะสร้างที่พักที่หินนี้เลยนะครับ ติดกับหินนะครับ เดี๋ยวก็จะเอากระเป๋าไปวางไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวก็จะไปหาวัสดุแถวนี้นะครับ มาสร้างเป็นที่พักนะครับ แถวนี้ไม่มีไผ่ เดี๋ยวผมก็จะใช้ต้นไม้ต้นเล็กๆ เอานะครับ เอานะครับ ตอนนี้ก็ผมมองหาแถวนี้ไม่มีต้นไม้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปตัดต้นเตานี้เอานะครับ ต้นเตานะครับ เตาหรือว่าเตานะครับ อ๋อ ดูนะครับ โคตรใหญ่ครับ อื้อหือ แอตแทกเลย เดี๋ยวก็จะเอานี่ไปทำเป็นเสานะครับ โอ้โห ดูนะครับ ใหญ่เท่าไผ่นะครับ โอ้โห รอบนี้คือมาตรฐานแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าอยู่ไม่ได้ครับ นอกจากโดนอะไรทับมันถึงจะพังครับ มาตรฐาน 100% มานะครับ เดี๋ยวก็จะเอาใบเต๋ามาจากนี้มามุงสร้างนะ โอ้โห ผิดด้านอีกแล้ว โอ้โห ไอ้แต๊ก รอบนี้คือไม่พลาดแน่นอน อุ้ย ไม่พลาดแต่มันจะหลาง ตอนนี้ต้องมัดแล้ว ถ้าไม่มัดเดี๋ยวมันจะไป เดี๋ยวมันก็จะไปอีกแล้ว โอ้โห มันจะเข้ายังไงก่อน โอ้โห เอาใบเต๋านี่ไปสาน โอ้โห ผมก็ใช้วิธีในการสานแบบสไตล์ผมนะครับ ง่ายๆ นะครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้เกือบจะหมดแล้วนะ เหลือแค่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็น่าจะเหลือแค่นิดเดียว ก็เดี๋ยวก็จะไปสานฝั่งนี้ต่อนะ ต้องใช้ศิลปะนะครับ <laughs> อันนี้คือไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ แต่เราต้องใช้เวลาหน่อยนะ นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้คือผมสานได้เกือบ ตอนนี้ก็ 90% แล้วนะครับ ง่ายๆ แบบนี้เลยนะครับ วิธีการสาน เอานะครับ ผมก็จะใช้ใบตองปูอีกชั้นด้านบนนะครับ เพื่อให้มันน่านอน โอ้โห ที่สุดของที่สุดนะครับ กับที่พักเก๋ๆ โอ้โห แอตแทกนะครับ อื้อหือ โอ้โห นอนก็คือประมาณนี้เลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะก่อไฟนะครับ โอ้โห โอ้ อื้อหือ ไม่ติด อ้าว ครับ ตอนนี้ก็สร้างที่พักแล้วก็ก่อไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็คือไม่มีอะไรทำนะครับ ก็คือ เดี๋ยวก็จะลองทดลองนอนสักชั่วโมง <laughs> โอ้โห โอ้โห สุดยอดนะครับ ข้างบนมันก็จะแบบมีรูแบบนี้นะครับ เพราะว่าให้มันระบายอากาศนะครับ กลัวเดี๋ยวมันจะไม่มีที่ระบายอากาศนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอะไรนะ เดี๋ยวถ้าลมพัดมาฝั่งนู้นแล้วก็มันจะพัด อะไรนะ ควันลอยมาในที่พักนี้นะครับ มันถึงจะมีที่ระบายออกข้างบนนะครับ จะได้แบบไม่โดนควัน ตอนนี้ก็มืดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไอ้หมูยอผมแล้วก็จะเอามาปิ้งนะครับ จะกินแค่นี้นะครับ อันนี้เลยนะครับ ไม้จิ้มฟันนะ ไม่ใช่นะครับ โอ้โห อันแต๊กเนี่ยนะครับ อื้อหือ หมูยอปิ้ง หมูยอย่างในป่านะครับ สไตล์ผมนะครับ ชิวๆ นะครับ โอ้โห วิ่ง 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 จมพัง นะครับ ตอนนี้ก็สุก เดี๋ยวก็จะแบ่งให้น้องเขาสักครึ่งหนึ่งนะ โอ้โห แล้วผมก็กินครึ่งนะ กินคนละครึ่งแล้ว อื้อหือ อร่อย ได้ไหม นะครับ คืนนี้ก็จะกินแค่นี้นะครับ อื้อหือ ไฟคือแรงมากนะครับ ไม่ต้องกลัวหนาวนะครับ งั้นเดี๋ยวผมก็จะเข้านอนนะครับ ใช้กระเป๋าเป็นหมอนนะครับ ก็มีดก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ป้องกัน โอ้โห สุดยอดนะครับ กองไฟก็จะอยู่ข้างหน้านี้นะครับ ก็คือ จริงๆ เมื่อกี้ผมจะสร้างไว้ให้นอนแบบเฉียงๆ แล้วก็เราอาจจะใกล้ลำตัวใกล้กองไฟก่อนนะครับ แต่คือที่มันไม่ค่อยอำนวยความสะดวกนะ ผมก็เลยสร้างแบบนี้นะครับ แล้วผมก็จะขอตัวไปนอนก่อนนะครับ